วันนี้เราจะมาทำภาพสวยๆ ในคอนเซปต์ Biological Lab ที่มียอดดาวน์โหลดถึง ยี่สิบหก ดาวน์โหลด บน Adobe Stock คุณเองก็ทำได้ โดยให้ ChatGPT สี่ โอ ช่วยทำงานสร้างรายได้ ผมทำได้ยังไง ไปดูกันเลย สวัสดีครับ พบกับผมก่อนที่ Channel นี้ GenBy AI สร้างรายได้ด้วย AI ครับ ภาพในคอนเซปต์ Biological Lab เป็นหนึ่งในคอนเซปต์ที่น่าสนใจ เป็นภาพการค้นคว้าวิจัยที่เกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการ ที่น้อยคนจะสามารถเข้าไปถ่ายภาพได้จริง ๆ เพราะเป็นที่ปิดไม่ค่อยให้คนนอกเข้า แต่ด้วยเทคโนโลยี AI ในปัจจุบัน สามารถสร้างภาพนี้ได้ง่าย ๆ โดยที่เราไม่ต้องไปถ่ายเอง อย่างภาพ AI ภาพนี้ที่ได้ยอดดาวน์โหลดไปถึง ยี่สิบหก ดาวน์โหลด แสดงให้เห็นว่าภาพนี้เป็นที่ต้องการในตลาดขายภาพออนไลน์ และเราสามารถต่อยอดภาพนี้ได้ด้วย AI โดยการทำงานทั้งหมดในคลิปนี้ ผมจะใช้โปรแกรม GenBy ตลอด Workflow การทำงาน ตั้งแต่เริ่มไปจนถึงขั้นตอนของการส่งภาพ ไม่ต้องมีพื้นฐานก็สามารถดูและทำตามไปพร้อมกันได้ โดยรูปภาพทั้งหมดนี้จะถูก generate ออกมาเป็นรูปภาพที่พร้อมส่ง มี Title และ Keyword ที่ถูกสร้างจาก ChatGPT สี่ โอ ที่แม่นยำ ที่จะช่วยให้คุณประหยัดเวลา เพิ่มปริมาณและคุณภาพงานไปพร้อมกัน และถ้าทำด้วยความสม่ำเสมอ รับรองสำเร็จแน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย และก็เข้าสู่ขั้นตอนแรกกันเลย นั่นก็คือขั้นตอนของการสร้าง prompt ด้วย ChatGPT โดยผมจะเริ่มจากการนำ keyword ที่ได้จาก Title มาร้อยเรียง และต่อเติมคำเพิ่มเพื่อต่อยอดแบบนี้ ทุกท่านสามารถดูและนำไปใช้นำไปทำตามกันได้เลยครับ หลังจากนั้นผมจะใช้ Custom จี พี ที ตัวนี้ ร่วมกับ Extension GenBy Automate Prompt ในการสร้าง prompt จากชุด keyword ของเรา โดยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง โหลดไปใช้กันได้เลยครับ ผมจะใช้คอนเซปต์ Photo Realistic ส่วนด้านล่าง ผมจะใส่ keyword ที่ทำไว้แบบนี้ ใครมี keyword เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมทำก็สามารถเติมได้เลยครับ พอเราใส่เรียบร้อย ก็กดปุ่ม run ได้เลย เขาจะทำการสร้าง prompt ให้กับเรา และดาวน์โหลดเป็นไฟล์ text แบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะนำ prompt มาใส่รายละเอียดเพิ่มเติมบนโปรแกรม GenBy โดยเลือกฟังก์ชันในการจัดการ prompt อย่าง เอ็ม เจ Prompt Generator เพียงเราเลือก Use My Prompt และเลือกไฟล์ prompt ที่เราได้มา ก็จะสามารถปรับแต่งใส่อัตราส่วนของภาพ และเลือกเวอร์ชันให้กับ prompt ของเราได้เลย โดยใส่มากกว่า หนึ่ง เขาจะสุ่มให้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Start Automate ได้เลย โปรแกรมจะทำ prompt แบบสมบูรณ์ให้เราแบบนี้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือขั้นตอนของการ gen ภาพ โดยเราจะใช้ฟังก์ชัน เอ็ม เจ Almighty Automation สร้างภาพและ Upscale พร้อมคิด Title และ Keyword ฝังลงไปในภาพแบบ All in One ในโปรแกรมเดียว โดยให้เราเปิดไฟล์ prompt ของเราตรงนี้ หลังจากนั้นเลือกขนาด Upscale ที่เราต้องการ ขนาดที่ prompt ส่งบน Adobe Stock คือ สอง เอ็กซ์ ขึ้นไปครับ เลือกจำนวน keyword และเลือกประเภท keyword ที่เราต้องการ แบบแรก Prompt Priority เขาจะหาคำที่เกี่ยวข้องกับ prompt ของเรามาเป็น keyword และแบบที่ สอง เอส อี โอ Priority เขาจะนำคำที่มีคนใช้ค้นหาสูงสุดที่เกี่ยวข้องกับ prompt ของเรามาเป็น keyword ครับ หลังจากนั้นเลือก AI ที่เราต้องการให้โปรแกรมคิด Title และ keyword โดยผมแนะนำให้เป็น ChatGPT สี่ โอ นะครับ เพื่อความแม่นยำ ติ๊กให้ ChatGPT เช็ค Title และ keyword ให้กับเรา หลังจากนั้นกด Start Automate ได้เลยครับ เมื่อเราคัดภาพสวยๆเรียบร้อย เราก็จะได้ภาพที่พร้อมส่ง แต่หากมีภาพของเราที่มี Title และ keyword ที่ซ้ำกันมากเกินไป เราก็สามารถแก้ไขได้ โดยให้ AI ดูรูปภาพ และคิด Title กับ keyword ใหม่ให้กับเรา ด้วยฟังก์ชัน Title and Keyword Generator ในโปรแกรม GenBy ให้เราเลือกโฟลเดอร์ภาพของเราที่ต้องการฝัง Title และ keyword ลงในรูปภาพ หลังจากนั้นเลือกจำนวน keyword ที่เราต้องการ เลือกประเภท keyword และเลือก AI ที่เราต้องการทั้ง สอง ตัว ถ้าเป็น ChatGPT สี่ โอ จะแม่นยำที่สุดครับ หลังจากนั้นคลิก Start Automate ได้เลย เพียงเท่านี้ภาพของเราก็จะมี Title และ keyword ฝังลงไปในภาพที่ไม่ซ้ำกัน พร้อมส่งทันที และก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายของเรา นั่นก็คือขั้นตอนของการอัปโหลด ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บบน Adobe Stock ไปที่อัปโหลดด้านบนขวามือ แล้วนำไฟล์ภาพของเราอัปโหลดลงบนหน้าเว็บได้เลยครับ พออัปโหลดเสร็จเราก็จะมาเลือกประเภทของงานกัน ถ้างานของเราเหมือนภาพถ่าย ให้เลือก Photo ถ้างานของเราเหมือนภาพวาด หรือภาพกราฟิก ให้เลือก Illustration โดยวันนี้ภาพของเราเป็นภาพถ่ายก็เลือกเป็น Photo ได้เลยครับ แล้วก็เลือก Category ตามหัวข้อที่ตรงกับภาพของเราได้เลยครับ พอเราเลือกเสร็จให้เรากด Select All ด้านบน และลงมาติ๊ก Created using Generative AI Tools ตรงนี้และติ๊ก People and Property are fictional ด้วยครับ สอง ติ๊กนี้ห้ามลืมเลยนะครับ ถ้าเราจะส่งงานเป็นภาพ AI หลังจากนั้นกดปุ่ม Submit บนขวามือ ติ๊ก สอง ติ๊กนี้ แล้วกด Continue หลังจากนั้นกด Submit ได้เลยครับ ภาพของเราจะถูกส่งไปให้ทาง Adobe Stock ตรวจ เขาตรวจเสร็จเมื่อไหร่ ภาพของเราเข้าสู่ตลาด ก็เตรียมรับเงินดอลลาร์ได้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ดูแล้วทำตามไปพร้อมกับผมได้เลย รับรองมีโหลดแน่นอนครับ ผมพิสูจน์มันแล้ว สุดท้ายนี้อยากให้ผมแชร์การทำงานแบบไหนอีก พิมพ์เอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ และถ้าอยากสนับสนุนก็สามารถดูได้ที่ description ใต้คลิปเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See ya!